เห็ดแดง
อืม
เห็ดแดง
ไป
เห็ดแดงเต็มไปเลยหาดีเดิมเลยบังเจอ
จ้า
ตามหนูมาปู เนี่ยนะจ้าหาหมองแบบไม่
มันก็มีอันเดียวนึง
ไปปูยาเจอแล้วเหรอ ยา
เอามันบ่ดอกไง
เฮ้ยปูบักง่าย
มันบ่ดอกไง โอ้ย ทางของกูซะเนาะ หาไม่เชียร์ให้มันแน่สิไปดอนไหน
มีคนทิ้งขยะนำ
อืม
โอ๊ย มาแล้วหยังอ่ะ ตกใจหมด เมื่อวานน้ำปักอีกแหละ
อืม
เมื่อวานมองที่หนูบ่กล้าเข้าไป
มาทางพี่มา
มันหก
ไปนี่ บอกคุณพ่อได้ว่าหนูมาอย่าง
มาเก็บเห็ด
เอิ้นเอาว่าบอกว่า
ไป2 วันกันเลย
มึงบอกเขากันนะ
บัว
บอกพ่อกันเนี่ย
เห็ดเต็มไปเลย ดูนี่ในกระเป๋าเลยนะคะ เห็ดแดง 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 แล้วก็เห็ดแดงต้นเล็กๆหญ้าขุด แล้วก็เห็ดแดง หญ้าขุด